เอ่อเรื่องเกี่ยวกับประกันสุขภาพอะค่ะคือเคสที่แขกเจอบ่อยๆก็คือเคสที่ลูกค้าจะชอบเปรียบเทียบว่าราคาของที่อื่นถูกกว่าของเราแล้วก็เป็นแบบนู้นแบบนี้ค่ะเราจะสามารถพูดยังไงให้เขาสามารถที่จะมองข้ามเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยประกันพวกนี้ออกไปได้อะค่ะโค้ช
ครับ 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 โอ้ไม่ได้หรอกครับ ยากครับ
น่าจะยาก
ใช่ครับยากมากครับ เราก็เปรียบเทียบให้เขาดูได้หรือว่าให้เขาเปรียบเทียบแล้วก็ถ้าเขาจะให้เราเปรียบเทียบใช่ไหมครับถ้าถ้าเป็นผมนะเวลาลูกค้าเปรียบเทียบผมก็บอกว่าของผมเป็นแบบนี้เขาบอกเออบริษัทนี้บริษัทนู้นเหรอเออแบบ ของผมเป็นแบบเนี้ย เขาก็จะเปรียบเทียบไหมคือผมก็จะไม่เป็นคนที่แบบเอาแผนของบริษัทอื่นมาเปรียบให้ลูกค้าดู
ใช่ใช่
อืมเพราะผมบอกว่าผมไม่มี ผมไม่มี
แต่เราก็พยายามจะหาจุดแข็งของบริษัทเราด้วยเนาะคุณเนาะว่าแบบ
จุดแข็งที่สุดคือ
มันเคลมเนี่ย
จุดแข็งที่สุดคือ คือเรา
คือเราหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่จุดแข็งที่สุดคือเราครับ ผมก็บอกลูกค้าว่าจุด ดีมากเลยของ แอคซ่า ดีมากเลยนะของ แอคซ่า ดีมากเลย ของ เอ เอ ลูกค้ามาเปรียบเทียบให้ผมดูนะผมบอกโอ้ยกราบเลยแบบเนี้ยโคตรดีเลยอ่ะทุกอย่างดีหมดเลยทุกอย่างดีหมดเลย แอคซ่า ก็ดีเวลาเขาถาม แอคซ่า ดีไหมโคตรดีเลย ทุกอย่างดีหมดเลย อืม แต่ผมไม่ได้ขาย
ใช่ค่ะ
อืมผมขายของอาริอัน
เป็นคือเราขายอะไรอัน
เออของผมเป็นแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะถ้าคุณแขคิดว่า เขาดีกว่า ซื้อเหอะเพราะมันดีทุกบริษัทซื้อเลย มีตัวแทนยัง ผมมีนะเพื่อนอยู่บริษัทนั้น แนะนำให้นะผมจะได้ค่าคอมด้วยล้อเล่น
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่ว่าเราเราแฟร์แบบเนี้ยเขาก็จะไม่ซื้อครับ
อืมค่ะ
เขาจะซื้อกับเรา แต่ถ้าเราพยายามจิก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 ในที่สุดลูกค้าไม่ได้ซื้อทั้งเราและซื้อทั้งคู่แข่ง แล้วป่วยขึ้นมาก็ไม่มีไหนว่าจะซื้อบริษัทนั้นไงก็มึงเปรียบเทียบใช่แบบว่ากูก็ไม่อยากซื้อของเขา
อืม
แล้วกูก็ไม่อยากซื้อของมึงด้วยเพราะกูรอแพ็กเกจที่ดีกว่านี้อีกเดี๋ยวนวัตกรรมใหม่ๆคงออกมาอีกอะไรเงี้ยมึงรอจนกระทั่งตัวเองป่วยแล้วจะซื้อได้ยังไง
ค่ะ
อืม
อืม ได้ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นต้องขายขายตัวเองขายเราไปก่อนเนาะคุณเนาะ
อ่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
คือ ขายตัวเองเป็นคำตอบที่สั้นเกินไปต้อง ศิลปะที่จะทำให้เขาไว้ใจว่าเขาควรจะซื้อกับเราการที่เขาไม่ซื้อกับเราเป็นการตัดสินใจอย่างผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเขา เราจะทำยังไง
อืม
คือแขต้องทำให้เขารู้สึกว่าการไม่ซื้อกับเราเนี่ยเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการตัดสินใจซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตกับคนอื่น กับบริษัทอื่น ถึงแม้แบบจะดีกว่านะ เพราะว่าผมก็บอกว่าแบบทุกบริษัทมันดีเหมือนกันหมดอ่ะ มันดีเหมือนกันหมดเลย ของ เอ เอ ดีมากเลย กรุงไทยแอคซ่าก็ดีครับ บริษัทนั้นก็ดี บริษัทนั้นก็ดี
ไม่เอาแล้วค่ะ
ถูกดีมาก เขาเบี้ยถูกกว่า ก็ใช่ไง ก็ตัวแทนเขาไม่เท่เท่ากูไง เออ ให้กูไปขายได้เงินแค่นั้นน่ะ กูก็อยู่ไม่ได้ เขาตัดราคาจากคนขายไปให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตมึงก็ต้องซื้อดูแลตัวเองนะ เพราะว่าคนขายเขาก็ไม่รวยอ่ะ
อืม
ใครอยู่อาชีพนี้มึงก็รู้อาชีพนี้แม่งโคตรยากอ่ะ เข้าร้อยออกร้อยสิบ คนแม่งอยู่ได้เนี่ยนะ มันยากมากเลย อยู่แล้วไม่รวยเขาก็ไม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นมัวแต่ขายของถูกๆของดีๆให้พวกมึงเนี่ยนะ
อืม
ตัวแทนก็อยู่ไม่ได้ มึงก็ดีกับบริษัทโดยตรงต่อไปในอนาคตอ่ะ แต่อาลีอานะเขาโคตรดีเลย เขา balance นะ อ่า ลูกค้าจ่ายเพิ่มอีกหน่อยนึง บริษัทจ่ายเพิ่มบริษัทเสียอีกหน่อยนึง
อืม ค่ะ
แล้วให้กูได้เยอะหน่อย
<chuckles>
แต่มึงจะได้ตัวแทนที่อยู่ในอาชีพนี้จริงๆตลอดชีวิต